วันนี้อากาศดีถึงเวลาเข้าครัวหน่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยช่างได้ไส้กรอกมาก็เอ้ยจากอินเทอร์เน็ตออนไลน์ เฟซบุ๊ก พี่น้องเอ้ยได้มาเป็นตับเลยแบบนี้จ้ะย่างไส้กรอกแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะอากาศดีๆแบบนี้กินไส้กรอกร้อนๆกับผักในสวนกรอบๆแกเอ้ยไส้กรอกนี่แกต้องนั่งเฝ้าเตาตลอดเวลาเด้อพี่น้องอย่าไปทิ้งเตาเด้อค่ะเด้อแล้วก็ไฟที่ย่างไส้กรอกจะต้องเป็นไฟอ่อนๆพี่น้องค่อยๆย่างค่อยๆพลิกค่อยๆดูค่อยๆเฝ้าแบบนี้จ้ะถึงจะได้กินอร่อยๆพี่น้อง มันมีด้ายติดมาเราก็ตัดด้ายออกจ้ะพี่น้องเอ้ยถ้าอยากให้ดีก็ต้องมีไม้เสียบตูดเนาะพี่น้องเนาะไส้กรอกบ้านเองไม่หรอรสชาติก็คือสิอร่อยพี่น้องเอ้ยเห็นเขาขายใน เฟซบุ๊ก ฉันก็สั่งมาเด้รอกินสามวันเนาะเขาส่งไปรษณีย์มาให้เนาะแกเอ้ย พอได้มาก็รีบเลยขึ้นเตาพี่น้อง แบบนี้แหละแกเอ้ยหาอยู่หากินต่างแดนพี่น้องฉันก็อยากอยู่ในบรรยากาศของโคราชย่างไส้กรอกฉันก็มาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบางคนก็ถามฉันว่าแกอยู่ที่ไหนนี่นะ <laughs> อีช่วงนั่งเฝ้าไส้กรอกก็ขูดขิงไปดาพี่น้องเอ้ยขิงฝรั่งนี่มันก็ไม่ใหญ่เท่าไรค่ะแง่งมันก็เยอะๆแต่ว่ามันก็ขิงอ่อนดีขิงนี่มันต้องกินแต่ไส้กรอกอย่างว่าแหละพี่น้องเอ้ยมันสิแซ่บเนาะจ้ะเนี่ยมันจะค่อยๆสุกในไปนะจ๊ะนะสุกในสุกนอกพอเราใช้ไฟอ่อนๆจ้ะพี่น้องมันจะใหม่ๆเนาะค่ะเหลืองเออเหลืองามแท้ๆแกเอ้ยมาเด้อพี่น้องกินกับผักสดๆของป้า kwang ในสวนเด้อจ้ะเด้อ
สวัสดีจ้า กินแซ่บต่างแดนกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนอีกแล้วเด้อพี่น้อง วันนี้ก็ทำสวนคือเก่าละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เป็นช่วงทำสวนปลูกผักสนุกแท้ๆแกเอ้ยผักป้า kwang วันนี้นะคะ มีผักสลัดเนี่ยมาจากในสวนสดๆร้อนๆพี่น้องกรอบๆแช่ตู้เย็นจ้ะ แม่รู้สึกก็ภูมิใจก็ได้กินผักเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเขามันก็แพงคือกันจ้ะมาเด้อพี่น้องวันนี้มีไส้กรอกไส้กรอกนี่ป้า kwang ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตออนไลน์จ้ะสั่งน้องคนไทยเขาทำส่งในสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ แม่ย่างเอง หอมแซ่บๆมาเด้อพี่น้องจ้าก่อนจะแซ่บกันป้า kwang ก็ขอกำลังใจเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามให้ป้า kwang ด้วยกดกระดิ่งติ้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 งจะได้เห็นความเพลิดเพลินเอ่อคนอยู่ต่างแดนเนาะจ้ะเนาะมาเด้อพี่น้องอ่ะแซ่บๆเนี่ย อืม อืม ขิงอ่อน อืม เข้ากันคึบเลยจากขิงอ่อนก็ไส้กรอก อืม รสชาติเปรี้ยวกำลังดีเลยพี่น้อง อร่อยจ้ะ อืมพริก อืม ผักปลูกเองแล้วก็ล้างเบกกิ้งโซดาพี่น้อง มันกินแล้วมันสะอาดอ่ะ มันกินสนิทใจด้วยจ้ะ รู้สึกว่ามันสะอาดมาก อืม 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 ผักกรอบกรอบพี่น้องจ๋ากรอบแล้วก็หวาน อืม ขิง อืม ถูกใจคนชอบกินผักเนาะพี่น้องเนาะ ผักหลายแท้ๆเออ อืม ใบมันแมลงมันกัดจ้ะพี่น้องเพราะว่า ไม่ใช่สารเคมี อืม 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 ไปแล้วจ้ะพี่น้องผักเกือบหมดเลยจ้ะ อิ่มจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณกำลังใจที่ติดตามรับชมป้า kwang สาวไทยไกลบ้านเด้อจ้าเด้อหวัดดีค่ะ